มีตัว กัดนะครับ ตัวนี้กัด แล้ววิ่งเลยผมปล่อยวิ่งไป อันนี้เป็น มันเป็นบ่อล้างนะครับแต่ไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลานะครับเป็นบ่อล้าง ก่อนเขาเคยเลี้ยงพวกปลากระพงปลาอะไรพวกนี้ อันนี้น้ำ น้ำคลองมันเข้ามาได้นะครับอันนี้ นี่ เต็มปากเลยครับ สักครู่ครับ กัดนิดทรงหน่อยครับ อร่อยแน่นอน นี่ครับ ส้ม สามจุดห้า ช่อน หมาย ข้างคลองครับ บ่อข้างคลองอุ้ยลงคอไปเลยดู ส้ม สามจุดห้า สีเลมอนหายไปเลย โอเคผมฝากด้วยครับไก่ส้มผมอยากเอาเพชรบุรีตีไงก็แดกใส่สวยตัวนี้ เดี๋ยวผมปลดปล่อยนะครับจะถ่ายรูปแล้วปลดปล่อยไปวันนี้ไม่เอาปลากลับครับ โอเคครับเดี๋ยว ลองตีหาใหม่ โอเคครับนี่ช่อนนะครับปลดแล้ว เดี๋ยวผมปล่อยคืนนะ โอเคครับผม เดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับ